สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็มาดูกันต่อครับเรื่องของข่าวสารทางด้านวงการทหารครับข่าวนี้ก็จะเกิดขึ้นในสงครามรัสเซีย ยิ่งสงครามมันนานวันกันสักเท่าไหร่ครับท่านผู้ชม อาวุธต่างๆในแต่ละฝั่งนั้นมันก็ผุดเหมือนดอกเห็ด อาวุธบางตัวครับยังไม่เคยมีการนำมาใช้ในช่วงต้นของสงคราม แต่ว่าในช่วงระหว่างสงครามมันก็จะค่อยๆโผล่ขึ้นมาหนึ่งในอาวุธนั้นก็คือเป็นอาวุธที่มาจากสหรัฐอเมริกา ระบบอาวุธที่ต้องมีการพูดถึงกันในวันนี้นะครับมันก็ made in ยู เอส เอ ครับแต่ก็มีการถูกส่งเข้ามายังพื้นที่สมรภูมิยูเครน เหมือนอีกนัยยะหนึ่งก็คือว่าต้องการนำมาลองของแหละ การลองของดังกล่าวนั้นมันก็เป็นข้อดีทั้งสองฝ่ายครับ สหรัฐอเมริกาก็จะได้รู้ว่าอาวุธที่ตนเองมีการพัฒนาขึ้นมานั้น มันมี ผลสำเร็จดีแค่ไหนในขณะที่รัสเซียพวกเขาก็ต้องการลองของว่าอาวุธของเขามันสามารถหลบหลีก จากอาวุธในฝั่งของอเมริกาได้หรือไม่ อาวุธที่ต้องมีการนำเสนอในวันนี้นั่นก็คือระบบ Vampire ครับที่นำมาใช้เชื่อมกับ ลูกจรวดขนาด เจ็ดสิบ มม มันเป็นจรวดที่มีระบบนำวิถีด้วยเลเซอร์ครับแต่ท่านผู้ชมครับ มันประหยัด หากว่าทำสำเร็จได้นะครับมันประหยัดกระเป๋าตังค์เป็นอย่างมากเลยครับคือเมื่อก่อนนั้นหากว่าจะมีการนำระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศเนี่ยนะครับนำมาสอยโดรนหนึ่งลำเนี่ย มันจะต้องเปลืองเงิน เพราะว่าลูกขีปนาวุธแต่ละลูกนั้นมันมีราคาที่แพงแสนแพง แต่ว่าในขณะที่อเมริกานั้นก็ต้องการหาหนทางที่ประหยัด และก็มีประสิทธิภาพสูงในการที่จะมาเล่นงานเป้าหมายเรื่องของโดรนนะครับโดยเฉพาะพวกโดรนกามิกาเซ่ทั้งหลายเนี่ยนะฮะหรือว่าโดรนลาดตระเวน ยูเครนจึงได้มีการนำระบบต่อต้านโดรนรุ่นใหม่นะครับที่อเมริกาเนี่ยจัดหาให้มีชื่อว่า Vampire ก็นำมาสอยโดรนประเภทชาเฮดที่ออกแบบโดยอิหร่าน แล้วก็ถูกใช้งานโดยรัสเซีย มันก็ถูกสอยล่วงลงมาได้นะครับด้วยลูกจรวดนำวิถีด้วยเลเซอร์ขนาด เจ็ดสิบ มม คือแต่เดิมนั้นนะครับลูกจรวดนำวิถีด้วยเลเซอร์นั้นมันเป็นอาวุธประเภทอากาศสู่พื้นนะครับ ก็จะนำไปติดตั้งบนเฮลิคอปเตอร์โจมตีทั้งหลายนะครับเรียกได้ว่าเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมันจะมีกระเปาะชี้เป้าด้วยเลเซอร์ก็จะชี้เป้าไปยังเป้าหมายภาคพื้นดินนะครับต่อจากนั้น ลูกจรวดก็จะ วิ่งลงไปยังเป้าหมายด้วยความแม่นยำ จนทำให้เป้าหมายดังกล่าวก่อเกิดความเสียหาย และในขณะเดียวกันนะครับยูเครนเนี่ยก็ได้มีการนำระบบ Vampire แทนที่จะมีการนำไปติดตั้งบนเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็ใช้กระเปาะชี้เป้า แต่ว่านำระบบนี้ครับมาติดตั้งบนพวกโมบายล้อยาง สี่คูณสี่ เพื่อให้มันนั้นสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้เร็วนะครับไปยังพื้นที่ตรงไหนก็ได้ รถตรงนี้นะครับมันก็จะมีองค์ประกอบสำคัญเนี่ยนะฮะสามส่วน ส่วนแรกครับก็จะเป็นแท่นยิงครับหนึ่งแท่นยิงก็จะประกอบไปด้วยลูกจรวดเนี่ยประมาณสี่ลูกครับ องค์ประกอบที่สองก็คือระบบชี้เป้า และองค์ประกอบที่สามก็คือ ควบคุมการยิง ซึ่งมันก็มีการเผยแพร่เรื่องของหลักฐานนะครับที่ต้องการแสดงให้เห็นนะครับ แล้วหลักฐานตรงนี้นะครับก็นำมาเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์ที่ต้องการแสดงให้เห็นว่า ยูเครนนั้นได้มีการนำระบบ Vampire เนี่ยครับ ก็ไปประจำการที่ใดที่หนึ่งในภูมิภาคโอเดสาทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของยูเครน แต่ทางด้านของกองทัพเรือยูเครนไม่ได้มีการออกมาระบุนะครับว่า ระบบอาวุธดังกล่าวเนี่ยมันเป็นระบบ Vampire แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับ การแสดงมุมของรูปภาพแบบนี้ หากว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารเขาก็บอกว่า มันก็คือระบบ Vampire นั่นเองครับ เพราะว่าผู้ที่ผลิตระบบนี้ครับก็คือ แอล สาม Harris นั่นก็มาจากอเมริกานั่นเองครับหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งระบบ Vampire นั้นอเมริกาได้มีการจัดส่งให้แก่ยูเครนไปจำนวนถึง สิบสี่ ระบบแล้วครับ มันก็จะมีการนำไปติดตั้งบนรถฮัมวี่นะครับ เอ็ม หนึ่งหนึ่งห้าสอง เอ หนึ่ง ซึ่งภาพที่ยูเครนนำมาเผยแพร่นั้นก็ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังไปสอยโดรนชาเฮดอยู่ครับ ในขณะที่ระบบนี้ครับมันกำลังเฝ้าติดตาม แล้วก็มีการเล็งแสงเลเซอร์นะครับไปยังเป้าหมาย ต่อจากนั้นครับจรวดเนี่ยก็มีการยิงใส่พวกมัน จนเกิดความเสียหายอย่างชัดเจนครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าเป้าหมายดังกล่าวเนี่ยมันถูกยิงด้วยความแม่นยำ มันก็เลยทำให้ในช่วงเวลานั้นครับ เจ้าหน้าที่ที่มีการเข้ามาทำงานเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าดีใจอย่างมากนะครับ หลังจากที่พวกเขาเนี่ย สอยโดรนชาย เอช หนึ่งสามหก ร่วงลงมาได้นะครับท่านผู้ชม หากว่าระบบนี้ครับมันมีการถูกใช้งานอย่างแพร่หลาย โดยเฉพาะในพื้นที่เมืองหลวงนะครับ มันก็จะเป็นมาตรการในการป้องกันที่ดี และก็เป็นหน่วยป้องกันภัยทางอากาศเคลื่อนที่นะครับที่สามารถเคลื่อนที่ไปที่ไหนก็ได้ ด้วยความเร็ว Vampire ก็จะเป็นการมาช่วยลดภาระของระบบป้องกันภัยอากาศ เพราะว่าระบบป้องกันภัยอากาศนั้นมันจะควรทำงานในลักษณะขั้นสูง นำไปใช้ยิงพวกขีปนาวุธร่อนซะมากกว่านะครับ แต่ว่าการใช้โดรนเนี่ยนะฮะยิ่งประหยัดยิ่งดีครับ มันจะทำให้อัตราการสูญเสียเนี่ยก็ถือว่าน้อยลงไป เพราะว่าราคาของลูกจรวดที่มีระบบนำวิถี ด้วยเลเซอร์นะครับมีขนาดประมาณ เจ็ดสิบ มม เนี่ยนะฮะหนึ่งลูกเนี่ยราคาประมาณสัก สองหมื่ เจ็ดพันห้าร้อย ดอลลาร์ แต่ว่าในขณะที่ขีปนาวุธพื้นสู่อากาศนะครับ ลูกหนึ่งเนี่ยนะฮะ เกือบ หนึ่งล้านดอลลาร์เลยครับ ราคามันค่อนข้างที่จะมีความแตกต่าง ยิ่งมีการใช้งานอย่างแพร่หลาย ก็ยิ่งดีมากเท่านั้นนะครับ ซึ่งระบบดังกล่าวเนี่ยก็เป็นที่ประจักษ์แล้วว่ามันได้ผลนะครับ แต่เดิมนั้นนำมายิงจากเฮลิคอปเตอร์ใส่เป้าหมาย ก็เรียกว่าเป็นระบบอาวุธอากาศสู่พื้น แต่ว่าทำไปทำมามันได้กลายเป็นระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศไปโดยปริยาย ถ้าแบบนี้เรียกได้ว่าใช้งานได้อย่างแพร่หลายและก็คุ้มค่าครับ